สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่ หลังจากที่รอนานประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องครับ ได้แล้วครับ พาสปอร์ตที่ต่อประมาณนั้นอาทิตย์หนึ่งได้พอดีนะครับ เดี๋ยวสิแกะเบิ่งพี่น้อง สิได้ออกเมือนาก่อนนะครับ มื้ออื่นสิได้เดินทาง ไผสิไปส่งก่อนมื้ออื่นนั่น เฮล โอ้ ทีมงานสิไปส่งพี่น้องครับ <laughs> ทีมงานสิไปส่งก็มีแล้วพี่น้อง มื้ออื่นนี่ละ เพิ่นว่าสิไปกินหมูกระทะว่าซั่น พากันเฮ็ดหยังล่ะท่านนี่ ยังย่างยังย่างอยู่นี่ ขนมอะไรน่ะ
น้อยเกินไป
เครปเย็นทำเองขายเอง
ค่ะ
โอ้
ผู้ใหญ่
เครปเย็นไส้อะไรน่ะ
ฝอยทอง
ฝอยทอง โอ้ย ผลของชมพูนี่มันหยังแน่พุ่นน่ะ
ฝอยทอง
โอ้ คือดีแท้ กล่องเท่าไหร่นี่ เอฟซีทางเมืองลาวเฮาสนใจบ่เนาะนี่ เฮ็ดส่งเมืองลาวนี่มันหยังเฮา
10 บาท
กล่องละ 10 บาท โอ้ ได้การอยู่ซั่น
ฝั่งลาวเจ้าเขาเอิ้นว่าจักบาท
ประมาณ
บ่เคยไป
ประมาณ 6-7 พันกีบขายได้อยู่ซ้ำนี่
เป็นจักบาท 6,000
10
มันยัง เอาบักถั่วมากินนำไม่ได้ลุง มามื้อใด เออ มื้อกูเมื่อ
ได้แล้วพี่น้อง พาสปอร์ต เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งงัวก่อน งัวอันอีแดงต้อยขาบ่ดีขึ้นเลย แพทย์เพิ่นว่าจังซี่นะครับ เมื่อวานน่ะเพิ่นว่ามันไข้ เพิ่นเลยฉีดยาแก้ไข้ให้ แต่ว่าบ่ทันเซา บาดนี้ก็มีอีกอันหนึ่ง คือว่าคันบ่เซาก็คือว่าเป็นอิหยังก็เป็นโรคอิหยังก็โรคไอ้ โรคหยังก็ขาจังเอ็นจังน่ะ
อิหยังก็เท้าปาก
เออ โรคเท้าปากอิหยังนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิว่าเอายาตัวนี้ไปฉีดให้อีกนะครับ อ้าว เดี๋ยวออกไปเบิ่งงัวนำกันพี่น้องมื้อนี้ ได้แล้ว มื้ออื่นสิเดินทางแต่เช้าเด้อ สำหรับแฟนคลับ FC เพิ่นทักทายมาว่ายามใดสิได้ข้าม ได้ไปน้อ พาสปอร์ตได้แล้วครับพี่น้อง ส่งมาฮอดแล้ว เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อน สันเว้าแล้วก็ดี โอเค มาแล้ว โอ้ เล่มใหม่งามกว่าเก่าครับพี่น้องครับ หนังสือเดินทาง สวยเลยนะครับ เล่มใหม่สวยเลย <coughs> เบิ่งรูปแม่นรูปข่อยบ่ล่ะ รูปผู้ใดล่ะบัดนี้ แกะมันก่อน รูปข่อยบ่นี่ ฮึ ฮึ คือบ่มีหน้าเจ้าของบัดนี้
ข่อย
โอ้ นี่ไงเจอแล้ว
บาทจังเลย
1,500 บาท นี่ครับพี่น้อง 1,500 บาท 10 ปี 10 ปีจ้า 10 ปี ถ้า 1,000 บาทนะ 5 ปีนะจ๊ะ เรียบร้อยพี่น้องครับ ได้มาแล้วนะครับ ตะ เดี๋ยวออกมานาก่อนบัดนี้ ไปหาแพทย์เพิ่นก่อน เสียไปเบิ่งอาการของงัวอีแดงต้อย เมื่อวานไปฉีดยาแก้ไข้ให้ แต่ว่าถ้าพอโทรมาบอกแล้ว ว่าบ่ทันเซาอยู่ ยังเป็นอาการบ่ดีขึ้นเลย ก็เลยสิให้แพทย์เพิ่นไปเอายาคลายเส้น หรือว่ายาอิหยังก่อน เกี่ยวกับขานะครับ ไป เดี๋ยวออกมานาก่อนพี่น้อง ได้แล้ว มื้ออื่นเดินทาง มีคนไปส่งแล้ว โอ้ เครปเย็น เครปเย็นกองเรื่อยๆเลย พอจะเอามาขายกัน สปป.ลาว นำอยู่พี่น้องนะครับ ส่งเรือไปให้ได้เด้อ ข้ามอิหยังก็ข้ามโขงพะนังนี่ ย้วยรถนี่
วี่ข้ามห้วยรถ
วี่ข้ามโขงไป สิมาหับเอาเนาะ ไปออกมาหน้าก่อนบัดนี่ ออกมาหอดหน้าแล้วพี่น้องครับบัดนี้ มาเบิ่งดูเป็นจังไดขาเพิ่นคือว่าบ่ทันเซา นะครับ ไปรับเอา ลุง แพทย์ฉีดยางัวออกมาโอ้น้ำหลายแต่ฝนตกเมื่อคืนบ่นี่ น้ำคือหลายแต่หญ้าข่อยเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่บัดนี่ เกี่ยวออกน้ำแน่พี่น้องนะครับโห้ยปุ๋ยไปน้ำเกี่ยวออกน้ำ น้ำกำลังหงอยู่ มาแล้วมาแล้วใส่ล่ะ ขาบ่เศร้าบ่ เป็นจังได อีแดงต้อย จอจอแล้ว ไข่ซ้ำนี่คือหยอดลงแล้วเนาะ มาลูกมา โอ้นี่เดี๋ยวยังขยเยขยเยอยู่ มันยังสักเยสักเยอยู่ลุง <laughs> ยังขยะขยะอยู่คือเก่าอยู่แต่ว่ามันห่างกับสิไข่แน่อยู่ว่าจัก ฉีดยาคลายเส้นบ่บาดนี่ นั่นนั่นนั่น โอ้ยขามันถึกยังนอ บ่ออกจากคอกเลยมันน้ำไหล น้ำไหลน้ำไหลพุ่นน่ะ ให้หน้าว่าจงวันให้นี่ให้งัวอยู่บัดน้ำมาเต็มเลยบาดนี่ โอ้ย เศร้าแต่ไข่ขาบ่เศร้า เพิ่นว่าฉีดยาขาใน3 มื้อติดกันเพิ่นว่า นั่นๆพี่น้องยังเจ๊ะเจ๊ะอยู่นะครับโอ้ยแดงต่อยข่อย เดี๋ยวก็เศร้าดอกลูกอดเอา3 มื้อซ้อนเลยบ่ลุง3 มื้อซ้อนครับพี่น้องครับลุงเพิ่นว่าเดี๋ยวมาฉีดให้3 มื้อเลย นะครับ แต่ว่าไข่คือสิเศร้าล่ะแต่ว่าขาบ่เศร้า มันต้องมีเอ็นอิหยังสักอย่างมีพริกหยังสักอย่างล่ะ ถืออีหยังดำๆทั้งนั้นเบิ่งดู ขี้บ่ ว่ามันนั่น อีอัน นี่ก็สิคลอดแล้วพี่น้องเนี่ย อีลาดน้อยนี่ <laughs> ท้องน้ำย่อยออกคักเลยตัวนี่อีลาดน้อยนี่
ได้แล้ว
พี่
เอามานี่เอามาหม้อๆเนี่ยครับ
เอาไปพุ่นบ่มันบ่เจ็บขาบ่ เอาไปฟังดิบ่
มันข้อเดียวเด้
โอ้
เดียวกันแล้ว
นี่ ดึงเข้ามาเพิ่งจำมันก่อนนะ
คืออาร์ตโลเว้ย ตกวงเว้นนี่แม่นบ่
เฮ้อตกตอนไหนกังเวียน
ตกว่าหั่น
โอ้ย โยโลกโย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  โยโยรออย่าโย เจ็บขาแห้งพี่น้อง เอาเพิ่นว่ามาฉีดต่อกัน3 มื้อ มื้อละเข็มเพิ่นว่า โยลาโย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  โอ้ยหูโยอีหล่ะ แล้วก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้าหูอยู่ มือละเข็มมืออื่นบ่ได้ออกมานำเด้อมืออื่นสิได้ข้ามภาคแล้ว <laughs> นายแพทย์หาหมอมาเองแล้วหารถมาเองรถนายแพทย์มืออื่น
ใช่แม่มา
<laughs> หามอไซค์มาโหลด3 มื้อสวรรค์เพิ่นว่า3 เข็ม3 ถึง 5 มื้อบ่ตามหลักการ
3 ถึง 5 มื้อต่ำสามนะ
ครับ3 ถึง 5 มื้อ
ถ้ามันเศร้าแต่3 มื้อก็เศร้า
แต่มันเศร้า3 มื้อก็เศร้า นะครับตามหลักการแพทย์เพิ่น
3 มื้อก็พอ
เอาฝ่าวช่วงฝ่าวเศร้าลูกเอ้ย
ตามันบ่ต่อกันเบิ่งดูแกแม่นอยู่บ่
มันเหยาะขาขังหนึ่งเนาะ
มันคือมันนั่นมันแข้งมันไข่อยู่ เป็นมาแต่ใดบ่
บ่ว่าแต่เปลี่ยน <laughs> ตะกี้บ่เปลี่ยนเด้ มาเปลี่ยนวางขาเจ็บนี่ว่าจักแหละ นั่นเห็นบ่
มันเจ็บขาฝุ่นเนี่ย เจ็บขาขัง ขาตัวบวม
เหี่ยวแตกเลยบาดนี่ เหี่ยวแตกเลยถือยาเข้าไปว่างั้น คอกมันก็จะแคบ แน่แล้วสิได้ขยายคอกอีกอยู่ดอก แน่เครือบักบัวว่าสิซับบ่ได้ซับตัวนี้ หัดต้นมะขามเบิดละเครือบวบนี่ น้ำสาขึ้นอีกแล้วฝนตกบักแห้งว่าซั่น อยู่ในบ้านคือบ่ตกบัดอยู่หน้าคือตกบัดนี่พอดีล่ะเขาเจ้าจังสิได้ดำให้ดำหน้าเนี่ยโอ้ยน้องผลมันแห้งเต็มบัดนี่ น้องพี่มันแห้งเต็มเอเล่เลยพี่น้องบัดนี้บ่โธ่ บ่ได้กินข้าวดอกผู้ใดบ้านข้าวหน้าให้นี่ ผู้ใดบ้านข้าวให้นี่บ่ได้กินดอกนี่แล้วล่ะบ่ดำหน้าทั้งนั้น โอ้ยบ้านเขาไว้พี่น้องเอ้ย น้ำท่วม เอาบอกพร้าวน้อยข่อยขึ้นไปลอยลองๆอยู่หันบัดเนี่ย ว่าแม่นทะเลเลยให้นี่ เพิ่นโจกเลิกหลาย เพิ่นดูดดินเลิกหลายแต่มันก็เลยเป็นจังซี่ โอ้ยเขาเจ้าดำหน้าอยู่ทั้งพุ่น หญ้าต้นบักมี่บักม่วงก็ฮัดกันเบิดยามฝน คอกก็เริ่มแคบแล้วคอกก็ดี ผู้ใดอยู่เถียงไอ้สาบ่ โอ้ยต้นมะพร้าวกัด ตั้งต้นก็สูงขึ้นอยู่ตั้งต้นก็ซ้ำเก่าพี่น้อง ต้นมะพร้าวก็ดี บรรยากาศทงไฮ่ทงนา มื้ออื่นก็สิได้เดินทางแล้ว ได้พาสปอร์ตแล้ว หัวตะมาวังหันนะครับ สิเดินทางแล้วบัดนี้ เอ้า ไก่เท่าพ่อละอยู่นานี่ละ เบิ่งงัวเบิ่งหยังให้นะครับ จารย์หลอยก็สิได้เมือซ้อมวง ซ้อมนักดนตรีนะครับ เตรียมไลฟ์สด เตรียมออกงานนะครับ ทั้งพุ่นนะครับ ทั้งพี้ก็ให้ผู้เฒ่าเบิ่งนะครับ ดูแลกันไป สองกำสองทางสองฝ่าย เอา อีแดงต้อยเอ้ย ให้ส่วงให้เซาเด้อเจ้าบาดนี่ ขาเจ็บ ตัวนั้นบ่เป็นหยังบ่ ตัวมันเจ็บเมื่อวานนี่ อีเฒ่าน่ะบ่เป็นหยังเนาะ อีเฒ่านั่นแหม ไคแน่ล่ะ เมื่อนั้นก็มาสีดเด็กน้อยสามตัวนี่ โอ้ย เจ็บขาจองจอจองเจาะเนาะ ฮะ บักเถิกน้อยบ่ เมื่อวานเบิ่งบ่คักบ่ <laughs> จบอยู่ว่าซั่น บาดสิเว้า เป็นไดหนังมันได้อยู่บ่ หนังมันซ้ำนี่
หนังไว้ใส่ก็บักนั้น
โอ้ หนังหนา
ใส่ก็บักใหญ่เพิ่นซ้ำ
หนังหนา หนังหนา เอาหยังคือเปียกนะ ฝนตกห่ำ
อยู่บ่ถึง
อีนี่ละสิคลอด กับอีนั่น อีอัน แม่ซื้อมากับอีตาฝรั่งนั่น ตัวนั้นครับ เองเลงแล้วท้อง มาอีจำปามา นี่บักเถิกน้อย หนังหนาอยู่ว่าซั่น ลุงเราว่า อ่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นออกเดินทางนะครับ พ้อกันอยู่ทาง สปป.ลาวพุ้นละ คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ละครับ ให้ลุงเพิ่นมาฉีดยางัวให้อีก ขาบ่เซาพี่น้องนะครับ ลุงเราว่าต้องมาสามมื้อซ้อนว่าซั่น เอา จั่งใดก็ฝากทั้งพี่ละ ดูแลกันไป การลอยก็สิออกเดินทางนะครับเนาะ เอา อยู่ดีมีแฮงคือเก่า เซาเด้อ บัดนี้อันแดงน้อยเด้อ อีแดงต้อย โอ้ ฮู้จักความพร้อม งอกมาเบิ่งพร้อม โอเค คลิปนี้เอาส่ำนี้ละครับพี่น้อง สำบายดี อยู่ดีมีแฮงยามมื้อแลงครับผม